เมื่อฉันยังคงต้องภาวนากับดาวบนฟ้าให้เธอที่อยู่ตรงนั้น ได้โปรดฟังเพลงนี้ กี่ครั้งเวลาที่ใครสักคนเข้ามาแม้เขาจะแสนดีและติดที่ใจของฉันเอง ที่มันยังคิดถึงเธอมากจนเกินไป ไม่เหลือที่ให้ใครเดินเข้ามา ต่อให้เขาจะดีแค่ไหนก็ไม่อาจลบออกภาพเธอในใจยังจองพื้นที่ข้างในเต็มอัตรา ยังไม่รู้จะลืมเรื่องเราได้ยังไง โอ้